โอ้แม่กาดอกไม้
อ๋อ แม่กาดอก
แม่กาดอกไม้หน้าวัด
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ป่วยได้ขอ
ลาเรียบร้อยแก่ป้ากันยันฉันได้รางวัลก็มาแทนครั้ง
ของแม่กาดอก
พี่เลยหรอ
เป็นของละแม่กาดอกไม้ เปิ้นคือเป็นของขวัญนะจ้างโซบะใจจูจี วันนี้จะได้ลายัน กำเจ้าแม่กำปืนมาเฮอรางวัลแต่โชว์แท่งแถมหน่อย
อันนี้เพิ่นเอามาต่อ
เพื่อพระกาหน่อย น่าใจจะเลิกก็ว่าจากกันนะกับปากหวานมาน้ำตาลน้ำอ้อยตาวันลงไปมอยมอยน้ำตาจะย้อยคือถึงเท่าเก่ง มาฟังวันหน้ามีกันมีงานมีกินมีตังแล้วก็ปักกันมัน
ป่วยได้ขอจึงบอกขอกันลายเต็มทงมาได้จะปิกบ้านกำนี้ เต็มทงนี้ปิกอะ
โอ้อันนี้บ่ได้ขอเปิดมีศรัทธาเอามาให้ลูกไอ้
แม่กาดอกไม้มายืนฮือตะกี้ขอบคุณที่เปิ้นมีน้ำใจ ขอบคุณนะพี่น้องทุกท่านที่มากินตานตึงยิงตึงใจ ในเจ้าแม่นายบ้านไก่บ้านไก่ทุกคนทุกท่าน จ้างปีเฮาก็มาจัดหลายจ้างซอนอนายมากันเสียงทันมาห่วมกันบนนั้นมากันไหลบ้านไหลคนไหลมุง แต่น้องบัดเดียวเฮ็ดลงเปิ้นกะตึงปดลอขอเจิญจ้างซอขอเจิญจ้างปี
แสง แสง ตาวันลงบ่ายคลอย ยังซาติงใหญ่ ติงน้อยได้มากล่าวถอย ว่าจา เวลาก็หมดตาวันก็จะตกถึงกำหนด เวลา จะขอยกมือสาศรัทธาเตียงเหนือตกออกใต้ อินพรหมยมราชอยู่ตน ไปลุ่มไปบน ลูกจะขอกราบไหว้ คุณงามความดีที่โมเฮาสร้างไว้ ขอคือเป็นคมไม้ บัง ลง
สา นกวังตากราบน้อง พร้อมดวงดาวต้มทูกไตเจ้าหนอ เตียงตี ขอน้อมสักการะ พระทักขิณโน โม ลี ต่างยออัญจุลี เกสีน้อมกล้าว ไว้หลวงปู่พระธรรมัง คราจารย์ นกสา ใส่กราว ฮึกหยาบมัวดำกำใดนั้นแล้ว จ้างโซจะขอน้อมกล่าว สู่ มา
ลาย ลาย จังปีจังซอมาหลายลำ เฮามาจูจ กำในงานมาตานโหงหลวง จ้างซอมาวันนี้มาหลายคณะหลายวง บัดเดียวมันค่ำลงจะได้ขอปิก มาบ้าน ขอบคุณทุกๆน้ำมาใจ ที่หลังไหลมาลายเสียงทาน จกเอาเงินให้จ้างสอบนหันดีใจเสียงทาน นั้น แก อ่า เรียบร้อยไปด้วยดีนะ เออไหนๆพี่น้องก็มาแล้วขอปานป้อนส่งใต้ก่อนจะกินข้าวให้ลงมาปันแล้วกันเนาะ ครับขอบพระคุณน้ำใจพี่น้องผู้คนครับทุกสารทิศที่หลั่งไหลมาวันนี้นะครับเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมังคลาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัด พระธาตุศรีจอมทองวรวิหารรวมไปถึงเมตตาบารมีธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดทุกตนรวมไปถึงเมตตาบารมีธรรมของ ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐสิริปุญโญรวมไปถึงพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เณรในวัดแห่งนี้ทุกรูปทุกตนพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกสารทิศนะครับที่ได้มาฟังซอในวันนี้ครับด้วยความปรารถนาดีของเจ้าซอผู้คนนะครับขอกราบอำลาครับขอบพระคุณครับ